เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามารีวิว skin ใหม่นะครับนั่นก็คือ Ardent Shaman Ignis นั่นเองนะครับผมเป็นลุงนะครับลุงไฟที่แบบว่า skin นี้โคตรเท่ครับผม นี่โอ้โหตัวสีน้ำตาลมันเลย ฝั่งเราเนี่ยสังเกตดีๆฮีโร่นะครับ mage 5นะครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยด้านล่างนะครับ เอฟเฟกต์อะไรไม่เปลี่ยนเลยนะสำหรับ Ignis นะครับผมน่าเสียดาย skin ก็เท่ดีนะ เดี๋ยวเราไปช่วยด้านล่างเพื่อน ต้องรีบจบนะเกมนี้เรา mage 5นะครับนั่นไงเราเลี้ยวเฮ้ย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 เรา sprint มาครับผมลุงอิกนิดเอาเอลซูกอนจะหนีไปไหนครับผมเรา1 kill ว่ะมาดิครับ นี่เราพ่นไฟไป อิกกี้อิกกี้ เฮ้ยไฟไม่โดนอิกกี้ครับถ้าโดนนี่จะต่อ combo ได้เลยนะเอาจริงๆอิกนิดเนี่ยถือว่าเป็น mage ที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะแรงก็แรงไม่สุดนะครับ CC จะแน่นเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่แน่นนะครับผมคือมันเป็น mage ที่แบบไม่สุดสักทางนะครับน่าเสียดาย เนี่ย มังกรก่อนเลยต้องรีบจบเกมนี้ต้องรีบจบเพื่อนไม่จบนี่คืองานหยาบนะผมบอกเลย เฮ้ยแกลกดึง ยังไงลิโป้ อิกกี้มาดิครับ ulti วางบ่อไปหนึ่งที900 true damage เอาแล้วไงมันดูดว่ะ โอเคมาผมลุยต่อได้ เฮ้ยเอาโดนดึงอีก <laughs> ข้ามเปล่าข้ามโอ้ไม่ตายว่ะ มาเล่นป้อมบนต่อได้ไหมไม่ได้นะยังไม่5 นาทีเลยนะครับ คือเอาจริงๆเมื่อก่อนนี่ผมเป็น main อิกนิดจ๋าเลยนะครับผมตอนที่แบบซีซีมันยังแน่นอยู่นะ คือเป็น main มันเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับเพราะว่า ยิ่งใน rank ระดับแบบ70-80 ดาวนี่เล่นยากมากเลยนะ โอ้โห มันนี่ว่ะมัน flicker ว่ะ เฮ้ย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 ยังไงด้วงกระทืบดินเอาดิ ยังไงกระทืบดินพลาดแล้วพ่นไฟใส่มา ขอบคุณมากด้วงที่ให้เรามา ให้มา1 คิวนะครับขอบคุณมากเพื่อน <laughs> กลับบ้านดีกว่านะครับไม่ไหวแล้ว แต่ต่อไปผมจะเป็นตัดเลือดนะครับผมเฮ้ย เอ็งอะไรของเอ็งฮะ อะไรของเอ็ง ตายไหมตายไหม เดี๋ยวผมรอท่าหนึ่งมา โอ้โหมันจะดึงเรายังไงเรายังดิฟได้อยู่ มาท่าสองมาแล้ว โอ้โห ลิปโป้ไม่โดนซีซีเราเลยเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงไอ้ด้วงเอาด้วงก็ได้วะ มั่วหมดแล้ว ด้วงนี้น่ากระทืบดินไปเนี่ยด้วง โอเคเราได้มานะครับสวยอยู่ เกมนี้เดี๋ยวผมน่าจะเกิดอยู่นะ นี่ติดสลัก ulti ไปครับ 1,300 true damage ยังไง เอ๊จะมี warp ดึง โอ้โห step นี้มันเก่าไปแล้วเปล่า นี่มัน patch ยุคไหนแล้วเพื่อน โอ้โห จะมา warp ดึง เอาไม่กลับด้วยนะไอ้แกร็กนะครับ ไม่กลับนะ เอาไม่กลับจริงด้วย ไม่กลับด้วยนะ เอา ระวังตายนะแก๊กจะดึงเราให้ได้เว้ยยังไง ระวัง ulti ไป เรียบร้อย เขาเรียกว่าไม่ยอมกลับบ้านไงเพื่อน อิกกี้เอาเบาเราต่อ combo นะ เอาเบา เนี่ย patch นี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้อิกกี้เดินออกจาก combo ผมแบบอย่าง chill นะ ถ้าเป็น patch เก่าๆนี่บอกเลย เดินไม่รอดนะครับ เฮ้ย โอ้โห ดูดเลือดสู้ยังไง โอ้ ผมตายผมไม่เดินล้ำเกินนะ ด้วงอยู่ด้านบนนะเมื่อกี้นะครับ เอลโซช่วงนี้ก็ฮิตเหลือเกิน เฮ้ยด้วงบนด้วงบน ฝั่งเราผมว่าเริ่มเล่นยากแล้วว่ะเพื่อนๆ <laughs> อุ้ย โอ้แก๊ก ผมเอาแก๊กไปด้วย เอาดี โอ้โห เกือบตายเลยเมื่อกี้เกือบตายฟรีนะครับ มันอยู่ล่างเยอะนะมันอยู่ล่างเยอะมันอยู่ล่างเยอะเพื่อน เราไปช่วยเรามีสปินเรามีสปิน ยังไงเราเลี้ยวลำแล้วเราเลี้ยวลำแล้ว มาเราซีซีให้ซีซีจุกจิก เดี๋ยวด้วงอยู่นี่ด้วงอยู่นี่ด้วงอยู่นี่ ด้วงยังไงด้วงกระทืบ ขอบคุณมากด้วง ตอนนี้7 kill แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนเกมฝั่งเรามันก็เดินลำบากนะครับผมเพราะเราฝั่งเรามัน mage ฮะอ้าวโดนดึงไป ฝั่งเรา mage 5นะครับมันเล่นยากอะ เคลียร์ creep ก่อนแล้วกันเพื่อน รอเพื่อนเราเกิดนะครับ เฮ้ยด้วงอยู่นี่ ลูเมียเราเปิด ulti สวยอยู่นะเมื่อกี้นะครับ มันอยู่ล่างกันหมดเลยเมื่อกี้เพื่อน โหเอลสูยิงมวยแม่งครึ่งหลอด <laughs> เฮ้ยมันโอ้โหมันฟิกดูดว่ะ เอาดิยังไงโอ้โห เอลสูแม่งโคตรแรงเลยครับยิงผม 3,000 นั่นไงเริ่มและเริ่มมีกลิ่น กันบ้านเพื่อนดาซี่ กันบ้านอย่าตายขอร้อง ผมว่าเอลสูแรงเกินไปว่ะ แม้ว่ามันโดน nerf ไปแล้วก็ตามนะครับตัวบ้าอะไรยิงซูมทีเดียวครึ่งหลอดนะครับผม แต่ถ้าสมมติผมเล่นกาลีก็ไม่กลัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านแตกกันเนี่ย เฮ้ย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  เคลียร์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  เคลียร์โอ้โห บ้านเกือบแหก อิกกี้เอ็งจะไปไหน โอ้โห เมื่อกี้ก็นึกว่า มันจะไม่บุกถึงขนาดนั้นนะครับ มีใครตัวบ้านบอกว่า อ๋อ ผมมัวแต่ดูเลือดที่บ้านไอ้บ้าเลย ไม่ได้ดูเลือดตัวเอง เอาแล้วไง มันสู้เราได้สบายแล้วว่ะตอนนี้ลิปโป้ไม่เข้าเลยว่ะผม ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงเราต่อ combo อีก3วิมี ulti เพื่อน ยังไง สวยอยู่ ได้ด้วงมา เอลสูเอาสักทีดิ โอ้โหยังมี flicker อีก ผมรำคาญเอลสูอ่ะผมบอกเลย นี่โชคดีมากนะเอลสู ที่ผมไม่ได้รีวิวกาลีนี่ครับ <laughs> ไม่งั้นเองไม่ได้ยิงแน่ นี่มารีวิวอีกนิดไง ผมต้องกลับว่ะดาซี่โดนค่ายครับ ต้องกลับบ้านนะผมตีป้อมอะไรไม่เข้านะครับ ตอนนี้22นาทีแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหล้อเลี้ยวตายว่ะ สู้ไม่ได้แล้วล่ะผมว่า รีบจบก็ไม่ได้นะครับ โอ้โหแรงอยู่ผม true damage ใส่ลิปโป้ 2,000 นะเมื่อกี้ ulti เรา ลิปโป้นึกว่าอึดเหรอเพื่อน เอาดิอิกกี้ คือตอนเนี้ยฝั่งเราเนี่ย เอาง่ายคือวัดดวงเลยนะ ว่าไฟชนะหรือแพ้นะครับ คือตัวแท้งไม่มีตัวตีบ้านด้วยครับ เฮ้ยดูกี้ เอ้ามีคนอยู่ในหญ้าเฉยผมอุตส่าห์เช็คเฉยๆเอ้าฟิกดูด เรียบร้อยมาดิแก๊กเนียนอยู่ในหญ้านะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวทำเว็บบนให้เพื่อน แต่ข้อดีของอีกนิด late game นะครับนี่ก็คือ ulti cooldown มันโคตรเร็วเลยครับผมแบบเร็วเวอร์นะครับ ดูดิ cooldown ผมไม่ถึง10วินะครับ ulti มันกลายเป็นว่า พอ late game อ่ะอีกนิดก็จะแบบเคลียร์ creep เก่งมากนะครับ เคลียร์ก่อนเคลียร์โอ้โหเอลสูส่องผมครึ่งหลอดโอ้โห เกินว่ะเกินไปมากเพื่อน มา เรา พยายามเคลียร์หนอนน้อยตัวนี้ก่อนเพื่อน โอ้โหอิกกี้ 2,000 กูอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน เคลียร์โอ้โหดีนะโอ้โหลูเมียโดนซูม ยังไงเคลียร์ ulti 2,700 ใส่แกล็กอยู่นะเมื่อกี้ true damage ยังไงลิโป้ ไม่เข้าเลยว่ะ ผมรำคาญเอลสูมากเลยเพื่อน เงิน 6,000 แล้วฮะตอนนี้แต่แบบไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับผม คือตอนนี้ขายของสักชิ้นออกก่อเกิดก็ไม่คุ้มนะเพื่อนๆ คือตัวผมต้องมีคาถาดูดเลือดอ่ะ เนี่ยดูดิอิกกี้ ulti ใส่ผมนี่ 2,000 เลยนะถ้าไม่มีดูดเลือดนี่คือยืนไม่ได้นะครับโดนซูมอีก ลิโป้ เฮ้ยสวยอยู่ ได้ป้อมกลางมา จบบ้านเพื่อน ฝั่งเรามี5จบ โอ้โหแต่มีรถเอ้า ด่าสิ โอ้โหรอเลี้ยวโดนซูมจะตายอีกอ๋อจบไม่ได้แบบเพื่อนๆเอ้าผมได้แก๊งมาอีกเอ้างง skill มั่วๆได้ kill เฉย เฮ้ยมวยสวยมากมวยโซโล่ด้วงด้านบนว่ะ มวยเรามันดักเก่งอยู่นะครับ แต่มันไม่ดักฆ่าเอลสูได้เลย อุ้ยโหยเกือบ ใส่แก๊กไปหนึ่งทีแก๊กจะตายอยู่เราเอานี่ก่อนครับลิโป้เองจะมาล้วงลูเมียเราไม่ได้ ยังไงจะตายแล้วมาดิครับ อันติไปหนึ่งทีจะตายเองตายแน่ๆมันยังกระโดดหนี โอ้โหมันยังมีฟิกไม่เป็นไรผมไล่ตีเร็วกับคีปก่อนก็ได้ มาดิครับ รอเลี้ยวช่วยหน่อยเราไม่ไหว ลิโป้เป็นคนอื่นเลยครับ โอ้ แต่ก็ยังดันบ้านไม่ได้นะเอาตรงๆด้วงเขาเกิดแล้วนะครับนานจังรัสบอก 28 นาทีเพื่อน ไม่นานได้ไง มาเดเอลสุ โอ้โห ผมว่าผมตายว่ะ เอาแก้แค้นหน่อย ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วผมกำลังมาเพื่อน เพื่อนเราบวกกันแล้วเพื่อนเราบวกกันแล้วเฮ้ยมวยปิดหลังเพื่อนเราสปิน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  เพื่อนมวยปิดหลังมวยปิดหลังมวยปิดมวยปิด ไอ้แก๊กตายแก๊กมีก่อเกิดแก๊กมีก่อเกิด โอ้โหมันดูดฟิกว่ะ อิกกี้เพื่อนอิกกี้ โอ้โห เฮ้ยเอลสูมันเสียก่อเกิดอยู่นะเมื่อกี้ด้วงเมื่อกี้แถวนี้แอนด้วง ไปไหนด้วง 2,000 กว่าใส่ด้วงทูไดเมจปิดเกมเพื่อนจบบ้านจบบ้าน จบ ไม่อยากเล่นต่อแล้วเพื่อน30 นาทีแล้ว ตีบ้าน โอ้โหเอลสูแม่งหลบ skill ผมสบายเกิน จบไม่ได้นะครับ โคตรเหนื่อยเลยครับเกมนี้เป็นการรีวิว skin ที่เหนื่อยสุดๆและ ทีม mate 5อีก โอ้โห ulti โดนอิกกี้ 2,500 ผมว่าออกคาถาดูดเลือดเถอะจริงๆไม่งั้นยืนไม่ได้ว่ะเพื่อนๆไม่งั้นยืนไม่ได้เลยชีวิตไม่มีความสุขเลยนะครับ โดนซูมโดน ulti อิกกี้ก็คือต้องกลับบ้านแล้วนะถ้าไม่มีคาถาดูดเลือดนะครับ มันจะมาเอา God Slayer ว่ะเพื่อน เฮ้ย โอ้โหด้วงอยู่ตรงนี้อีก ยังไงทีมเราไหวไหม ไม่ไหวนะผมว่าถอย ทีมเราถอยอยู่นะครับ ดีอยู่ มวยดักอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยเอลสูอิกกี้ด้วงอยู่ล่าง3คน ผมปิดได้ผมไล่เอลสูดิผมหมั่นไส้เหลือเกิน เดี๋ยว ผมต้องไล่เอลสูว่ะเอลสูมันยืนฟรีเกินอ่ะนี่ผมต้องไล่มันหน่อยให้มันเดินกลับไปเดินกลับไปเดินกลับไป โอ้โหมันฟิกดึงโอ้โหมันซูมเราไม่โดนโชคดีจัดๆดวงตายว่ะ เมื่อกี้ผมพยายามเดินกดสปรินต์เดินบีบให้เอลสูมันเดินถอยหลังไปนะไม่งั้นมันซูมฟรีตลอดนะครับ เฮ้ยสวยอยู่แก๊กมันตายด้วยโอ้โหแต่ดาซี่เราตายว่ะ เอามันดิ อิกกี้กับเอลสุมาเหลือ2ตัวเรามี4ยังไง จบเถอะ33นาทีแล้ว จบเดี๋ยวนี้เอลสุกูขอมึงทีเถอะจริงๆขออันตีลงกระบาลนะโอ้โหมันอันตีหนีว่ะ ตีบ้านตีบ้านเพื่อนเราไม่เอาแล้วจบเถอะจบ เป็นเกมที่นานมากเลยครับผมเกือบ40นาทีนะประมาณ35นาทีนะครับ กับทีม mate 5นะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าใคร MVP ผม MVP ว่ะ นี่ ทำ damage ไป24นะครับรับ damage ไป23 12.4 นะคะแนนก็ เยอะอยู่ 204,000 damage นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ